สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่มันอยู่ที่ แปลงหญ้าซิกแนลเลื้อยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มี นัดกับ ลูกค้านะครับลูกค้าจะมารับที่สวนนะครับ สามร้อยกิโลนะครับ กับ กอกระสอบนะครับ ภายในวันเดียวเลยนะครับผม กะ กำลังตัดครับ ตัดหลังนะครับ เนี่ยสามร้อยกิโลนะครับ แล้วก็มีการกอกระสอบนะครับผม เป็นคลิปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ลูกค้าบางคนนะครับ ก็อยากเห็นนะครับ ก็ไม่ยอมไปดูคลิปเก่าๆนะก็เลยต้องทำคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็เป็นยังครับไอ้กระเฮ็ดให้ได้ครับผม ขอมาก็จัดให้นะครับสามร้อยกิโลได้แค่ไหนลดยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ ลูกค้าวันนี้ก็มาจาก อำเภอนาจลวยนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ มารับที่สวนนะครับ คิดกิโลกรัมละห้าบาทนะครับห้าบาทนะครับ หญ้าอยู่ที่บ้านโนนสนามนะครับตำบลตบโหอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะครับ ขอมา ก็บอกให้นะครับ บอกให้ตลอดแล้วครับ แต่ว่าครับไม่ยอม ฟังให้จบนะครับ แบบส่งต่างจังหวัดก็มีนะครับ ผมกระสอบละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่มไปอีกยี่สิบบาทนะครับ เป็นสามร้อยเจ็ดสิบบาท รวมส่งจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับ ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ ช่วงนี้นะสิบสามถึงสิบห้ากิโลนะครับ ต่อหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบก็ปลูกได้ประมาณสิบหกคูณสี่ตารางเมตรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ หญ้าสามร้อยกิโลได้แค่ไหนนะครับผม ไปดูเลยครับผม นี่นะครับ หญ้าที่เราเตรียมมาให้ลูกค้านะครับ หญ้าช่วงนี้นะครับ มันก็อาจจะมีใบไม้นะครับ เป็นใบยางพารานะครับ เพราะว่า เราปลูกใน ไอ้นานะครับ ที่นาแล้วก็ปลูกต้นยางพารานะครับเห็นไหม ปลูกต้นยางบนอันแท่หน้านะครับ ใบมันก็ร่วงนะครับ ตามฤดูกาลมันนะครับ มันห้ามไม่ได้นะครับ ช่วงนี้มันมีใบไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ถือว่า ปุ๋ยครับ <laughs> นี่ครับ เราเตรียมให้ลูกค้าแล้วก็มีกระสอบนะครับ ที่เราจะกรอกให้ลูกค้าครับ แบบกระสอบจะกรอกอยู่พวกอยู่กลางๆนะครับ เพราะว่า อยู่กลางๆมันกับใบยางมันก็มาบ่หลายนะครับ เพราะว่าอยู่ทางขอบ มันกับใบยางก็จะค่อนข้างเยอะนิดน้อยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะตอนพันธุ์ของเราเหมือนเดิมนะครับไปดูนะครับ ป่า นี่ครับ ก็เดือนกว่านะครับนาตัวนี้แปลงนี้ ก็ยาวได้ สามารถเป็นต้นพันธุ์ได้ครับผม ขอแค่คอตรงคอมัน โดนดินก็พอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาถึงเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่าสามร้อยกิโล ได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ กรอกกระสอบเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับลูกค้าจากนาจรวยก็มาถึงแล้วครับผมแกเอารถ แคปนะครับมาใส่สามร้อยกิโลนะครับเดี๋ยวใส่ ว่า จะเต็มรถแค่ไหนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ สามร้อยกิโลนะครับนี่ครับลูกค้าจาก นาจรวยนะครับนี่ครับ สามร้อยกิโลนะครับ โอ้เห็นจังออกมาสองโดนโอ้ยเนาะ
บ่อันนี้ให้
สามร้อยกิโล จะได้ประมาณนี้ครับถ้าใครจะมาเอาก็ คำนวณให้ดีนะครับรถ แคปนะครับสามร้อยกิโลจะประมาณนี้นะครับ เต็มพอดีนะครับเต็มเยียดนะครับสามร้อยกิโลนะครับ เต็มเยียดนะครับเต็มเต็ม
สี่อ่าเกินสี่สิบบาทหนึ่งสอง
อ่า จานเกินอีก
สาม
นับให้มันหอดแปดนาทีเด้อ
อ่า ครับผม
อ่านี่ให้ร้านเด้อลูกอ่ะ
อ่ามีหลานอีก
โอ้มีติ๊บโอ้ยติ๊บแล้วโอเค โอ้ยมันลอยตัวนี่โอ้ยนะ
หรือว่ามหนึ่งสิถึงมสองถึงมสอง
โอ้มีติ๊บนะเว้ยโอ้ยนะเอ้า มามันก็ได้ติ๊บอีกโอ้มามันก็ได้ติ๊บ
ไอ้ลูกเลยครับ
ไปโรงเรียนอยู่บ่
ได้นี่เดียดละ เอาโรงเรียนนี่ดี เขาเดียดเวิร์ดมาจอดเขาเดียดเวิร์ด
โอเคครับผม
กันในเฟซละ
โอเคครับกลับแล้วครับลูกค้าจาก น่าจะรวยนะครับผมส่วนนี้เป็น กระสอบนะครับส่งต่างจังหวัดนะครับตัวนี้ กรอกเรียบร้อยครับผมไม่ได้ถ่ายตอนกรอกนะครับ นี่ครับ ตกกระสอบละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งครับปลายทางเพิ่มยี่สิบบาทนะครับ น้ำหนักอยู่ สิบสามนะครับสิบสามกิโลขึ้นประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะแต่ไปถึงก็น่าจะลดลงเพราะมันคายน้ำนะครับ เขตภาคอีสานหนึ่งวันนะครับบางจังหวัดก็สองวันนะครับภาคใต้สามวันสี่วัน นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปส่งยาก่อนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมมานำเสนอครับ การ ขายหญ้านะครับเหมือนเดิมนะครับ ทำมาหลายคลิปแล้วครับลูกค้าเข้ามาก็ทำให้เรื่อยๆนะครับ ก็ ทำเกี่ยวกับหญ้าเกี่ยวกับ หญ้าอาหารสัตว์พวกสัตว์สีเท้าพวกนี้ครับก็เลย ส่วนใหญ่ก็มีแต่คลิปพวกนี้ครับผม ยังไงก็ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ ถ้าถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บาย